ในปีพุทธศักราช 2580 หรือคศ 2037 ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในเวทีความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกขนานนามว่าเป็นทรงพลังที่สุดในอาเซียน อาวุธรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีทางการทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองของไทย ในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกเต็มไปด้วยความผันผวน ขีปนาวุธหนัก 2037 ชื่อรหัส ระพี-9 ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีชื่อรหัสว่า ระพี-9 เรพี9 ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยไทย ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นระบบขีปนาวุธ ระยะไกลน้ำหนักหนัก ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่างกองทัพไทย กับสถาบันเทคโนโลยีขั้นสูงของชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพบกไทย และยกระดับสภาพคล่องในการป้องกันประเทศ และการตอบโต้ภัยคุกคามในอนาคต ขีดความสามารถระดับภูมิภาค ระพี-9 มีระยะยิงสูงสุดมากถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งสามารถครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งภูมิภาคอาเซียน และบางส่วนของเอเชียตะวันออกด้วยหัวรบที่มีน้ำหนักถึง 1,200 กิโลกรัม และพลังทำลายล้างสูงถึงระดับเทอร์โมบาริกขั้นสูงทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่กองทัพไทยเคยมีมา สิ่งที่น่าทึ่งคือเทคโนโลยีที่ใช้ในระบบนำวิถีของระพี-9 มีความแม่นยำสูงใช้การนำทางด้วย GPS ผสมผสานกับระบบอัตโนมัติแบบ AI 5.0 ที่ช่วยในการปรับเปลี่ยนเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งทำให้การโจมตีแม่นยำแม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบขับเคลื่อนและโครงสร้าง ระพี-9 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง 2 ตอน Dual Stage Solid Fuel ซึ่งช่วยให้การยิงเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งบนแท่นยิงเคลื่อนที่ทำให้ยากต่อการตรวจจับและโจมตีจากศัตรู โครงสร้างของขีปนาวุธถูกออกแบบด้วยวัสดุผสมผสานระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพิเศษ และโลหะผสมไทเทเนียมทำให้สามารถทนต่อแรงดันและอุณหภูมิสูง ได้ดีขณะเดียวกันยังลดน้ำหนักโดยรวมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งตัว ความปลอดภัยและระบบป้องกันตนเอง ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมีระบบต้านขีปนาวุธฝังในตัวเอง Embedded Countermeasure System ซึ่งสามารถปล่อยตัวลวง Decoys และสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเบี่ยงเบนขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีระบบตรวจจับเรดาร์และอินฟราเรดความละเอียดสูงทำให้สามารถเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศได้ถึง 80% ตามข้อมูลจากการทดลองในสนามจริง ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การเปิดตัวขีปนาวุธ P-9 นั้น ได้ส่งผลสะเทือนวงการทหารของภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจนหลายประเทศ เริ่มหันกลับมาทบทวนงบประมาณด้านการป้องกันประเทศของตนเองขณะเดียวกันยังเกิดแรงกดดันให้ไทย ต้องรับผิดชอบต่อการรักษาสมดุลของอำนาจในภูมิภาค อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าขีปนาวุธ P-9 มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องปรามไม่ใช่เพื่อการรุกราน และยังอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยเป็นภาคี การทดสอบและการรับรอง ในช่วงกลางปี 2037 ได้มีการทดสอบขีปนาวุธ P-9 ณ ศูนย์ทดสอบทางทหารลับแห่งหนึ่ง ในภาคตะวันออก โดยมีการยิงจริงในระยะ 1,850 กิโลเมตร พร้อมจำลองสถานการณ์การโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่และผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำเฉลี่ยภายในวงกลมรัศมีเพียง 8 เมตร ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธของมหาอำนาจโลก องค์การความมั่นคงทางทหารแห่งภูมิภาค อาเซียน Defense Review Council ยังได้ออกแถลงการแสดงความประทับใจในความสามารถของขีปนาวุธ P-9 และยืนยันว่ามาตรฐานการผลิตเป็นไปตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย และจริยธรรมทางทหาร วิสัยทัศน์ต่อไปของไทยในเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ระ P-9 ถือเป็นเพียงก้าวแรกของแผนยุทธศาสตร์ ไทย พึ่งพาตนเอง 2050 ที่รัฐบาลไทยได้ประกาศไว้โดยมีเป้าหมายชัดเจนในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติในอนาคต มีรายงานว่าขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นต้นแบบที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า 8 มัค ซึ่งหากพัฒนาได้สำเร็จ จะทำให้ไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศผู้นำด้านขีปนาวุธอย่างแท้จริง การเปิดตัวขีปนาวุธ P-9 ในปี 2037 ไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาวุธชิ้นใหม่ แต่คือการประกาศจุดยืนของประเทศไทยว่าเราพร้อมและมีศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของเราในทุกมิติทั้งทางบกทะเลและอากาศ ด้วยพลังทำลายล้างที่รุนแรงระบบนำวิถีแม่นยำ และเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยคนไทย ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับภูมิภาค และเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของความมั่นคง และการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน